ถ้ายกเครื่องเพื่อไทยอะนะคะหนึ่งเลยก็คือลงทำพื้นที่เยอะๆ การสื่อสารจะต้องทำให้มากกว่านี้ เพราะว่าการสื่อสารเราค่อนข้างน้อย
อยากให้กระชับแล้วก็ฉับไวค่ะ แล้วก็ออกให้แบบไวๆอะค่ะ
นโยบายเดิมๆก็ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าปราบยาเสพติด 30 บาทรักษาทุกโรคผมชอบตรงนี้ แล้วผมอยู่พรรคเพื่อไทยมาตลอด ตั้งแต่ปี 53 53 ผมเป็นผู้คุมเรือนจำคลองเปรมแล้วก็เคยอยู่พิเศษกรุงเทพแล้วเคยดูแลณัฐวุฒิใสยเกื้อก้าวแกนนำเข้าไปสมัยยอมที่ราชประสงค์ครับผม
เนื่องจากว่าเป็นแฟนคลับของเพื่อไทยมาตลอด สิ่งที่เห็นและก็อยากจะให้เพื่อไทยทำมากที่สุด คือการสื่อสารกับคนรุ่นใหม่
รู้สึกว่าดีแล้วครับ พวกสสพวกอะไรที่เข้าถึงมวลชนดีแล้วครับ ขอให้สส ดูแลประชาชนแบบนี้ตลอดไปนะครับ ประชาชนอย่างพวกผมก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้และพร้อมที่จะเลือกเพื่อไทยทั้งสองใบ
อยากให้ช่วยประชาสัมพันธ์ เช่นโฆษกการประชาสัมพันธ์ สื่อสารแวดวงโซเชียลทั้งหลาย อยากให้มีการประชาสัมพันธ์ที่ครอบคลุมมากกว่านี้ ดีกว่านี้ เพื่อให้ประชาชนทั่วๆไปที่เข้าไม่ถึงสื่อหรืออะไรก็แล้วแต่เขาได้รับรู้ว่าตอนเนี้ยพรรคกำลังทำอะไรบ้าง
เราไม่จำเป็นต้องไปด่าใคร เราไม่จำเป็นต้องไปต่อสู้กับใคร สิ่งที่มันเป็น หัวใจของพรรคเนี่ยก็คือคนไทยทุกๆคน เพราะฉะนั้นผมอยากให้พรรคกลับไปอยู่ที่จุดนั้น แล้วก็เป็นความหวังของพวกเขานะผมว่านี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าพูดถึงนโยบายที่อยากได้เป็นสิ่งที่เสียดายมากเพราะจริงๆแบบว่าเราเป็นศิลปินด้วยเนาะเพราะฉะนั้นนโยบายที่เราอยากให้สานต่อนะคะเพื่อไทยคือทักก้านะคะเราอุตส่าห์ตั้งต้นกันมาเริ่มแบบเนาะตั้งไข่กันมาจนมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแต่ว่าเรามาโดนตัดตอนซะก่อนแต่เนี้ยคือการสร้างรากฐานของการสร้างอุตสาหกรรมศิลปะในระยะยาวเพราะฉะนั้นอยากให้ต่อยอดนะคะทักก้าคุณเป็นความหวังของเรานะคะเพื่อไทยทักก้าเท่านั้นค่ะ
ให้กำลังใจพี่น้องเพื่อไทยทุกคนให้กำลังใจสสทุกท่าน โดยเฉพาะให้กำลังใจผู้บริหารพรรคเพื่อไทยค่ะ เพื่อไทยตลอดไปค่ะ
ยังต้องให้กำลังใจต่อไปครับ เพราะว่าถือว่าเพื่อไทยทำเพื่อประชาชน ครับ
เพื่อไทยตลอดไปค่ะ
ผมอยากให้พรรคเพื่อไทยเป็นสถาบันการเมืองที่ยั่งยืน ในทางประชาธิปไตยของประชาชน
ก้าวข้ามสิ่งที่ทุกอย่างมันเคยเกิดขึ้นในอดีตทั้งหมดเลย ไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราดีหรือไม่ดีกับเรานะฮะก้าวข้ามมันไปเลย แล้วก็ไปอยู่ที่ใหม่ แล้วก็เป็นความหวังของผู้คนให้ได้